สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้คลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาดูการอัปเกรดโคมโซลาร์เซลล์แบบนี้ ก็อาการของมันก็คือสว่างพอถึงเที่ยงคืนแล้วก็ดับไปเลยนะครับเหมือนแบตเตอรี่มันจะไม่พอ เออเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำการอัปเกรดแบตเตอรี่แบบนี้เข้าไปนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก่อนที่จะไปรับชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปทดสอบกันก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ความสว่างของโคมโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สว่างน้อยลงแล้วนะครับ สถานะแบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ขีดสีแดงนะครับ หลังจากเราดูวิดีโอทดสอบไปแล้ว เราจะเห็นได้ว่า โคมตัวนี้จะสว่างได้ ประมาณเที่ยงคืนนะครับก็จะไม่มีความสว่างแล้ว นี่นะครับหน้าตาโคมจะเป็นสองอแบบนี้นะครับตัวนี้ที่ผมทำคลิปซ่อมไปลงไปในช่องนะครับที่มันมีอาการไม่ติดแต่ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่ว่าแบตเตอรี่มัน น่าจะไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบเปรียบเทียบกันนะครับตัวนี้จะเป็น รุ่นเดียวกันนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเกรดตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเปรียบเทียบกันนะครับ ก่อนที่จะ แกะตัวนี้นะครับในช่องของผมมีคลิปวิดีโอแกะหน้าจอตัวนี้ออกมาแล้วนะครับที่แผงกระจกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไอตัวนี้ผมแกะมาแล้วก็น่าจะแกะได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีซิลิโคนแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการกรีดรอบๆเลยนะครับ นี่ครับการที่ผมเคยซ่อมรถ หลังจากผมแกะ กระจกหน้าโคมออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกัน ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้มันจะแยกออกได้นะครับ พอดีว่าผมติดกาวไว้นะครับตรงนี้ นี่นะครับมันจะออกมาเป็นโคมแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะครับทำให้แสงสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่เราจะมาอัปเกรดกันนะครับคือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่นี้จะมีอยู่หนึ่งก้อนนะครับ มีก้อนเดียวนะครับเดี๋ยวผมทำการแกะออกมาให้ดูเลยดีกว่านะครับ หลังจากผมทำการ แกะแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมาได้นะครับ กาวค่อนข้างจะเหนียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะแพ็คดูนะครับว่าข้างในมันจะใช้ แบตเตอรี่เหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็เหมือนกันนะครับ แต่จะมีวงจร อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะดูสเปคหน่อยนะครับว่าความจุแบตเตอรี่มันเท่าไหร่ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ความจุเท่าไหร่ แต่น่าจะ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะใช้แรงดันอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับ นี่จะเป็นโคมไฟโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบนี้ราคาไม่แพงนะครับ แบตพวกนี้จะเป็นแบต refurbish นะครับ แอมป์ก็จะ ไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็หาซื้อกันได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็มันเหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเราใส่มันลงไปนะครับ ผมจะทำการต่อแบตเตอรี่ แบบขนานนะครับ บวกจะเข้าบวกนะครับ ลบจะเข้าลบนะครับ ต่อแบบขนานจะเพิ่มความจุของแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะหาตำแหน่งว่างก่อนนะครับว่า มันจะวางตรงไหนได้หรือเปล่า มันจะ ติดกับตัวโคมตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะได้นะครับ ผมจะไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ขั้วสองขั้วนี้มันชนกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันชนกันมันจะเป็นอนุกรมนะครับ เดี๋ยวผมทำการ บัดกรี ผมไม่มีตัวสปอตนะครับ อันนี้เขาสปอตมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบัดกรีเอานะครับ ท่านใดไม่ทราบว่า ขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ ผมจะใช้ในย่าน สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ วัด วัดได้ สาม โวลต์พอดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านที่เป็นตัวเมียนะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ นี่เป็นขั้วบวกนะครับ ด้านที่เป็นตัวเมียจะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านที่เป็นตัวผู้จะเป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ บัดกรีเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนบัดกรีผมจะขูดตรงขั้วนี้ ออกสักนิดก่อนนะครับ เพื่อให้ตะกั่วมันเข้าไปติดได้นะครับ ผมจะหยอดตะกั่วเข้าไปในรูให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างนี้ ผมจะบัดกรีตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ บัดกรีตรงนี้ก็ได้นะครับ พวกนี้ต้องขูดมันก่อนนะครับ ถึงจะบัดกรีได้นะครับ ผมจะทำการขูดใหม่นะครับ นี่นะครับหลังการขูดเราจะเห็นได้ว่า ตะกั่วมันจะเกาะนะ หลังจากผมบัดกรี เติมตะกั่วเข้าไปตรงนี้ทั้งสองฝั่งเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการหาสายไฟมาสองเส้นนะครับ ผมจะทำการบอกสายไฟก่อนนะครับ ผมจะบอกไว้ประมาณนี้นะครับบอกนิดเดียวนะครับ สีแดงผมจะให้เป็นขั้วบวกนะครับ นี่นะครับผมบัดกรีเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบัดกรีอีกขั้วนึงนะครับคือขั้วลบนะครับ ขั้วลบผมจะใช้สายสีดำนะครับ ในการบัดกรีไปครับ นี่นะครับผมจะบัดกรีไว้ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะ หาเทปมาพันไว้นะครับ หลังจากบัดกรีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เทป พันไว้นะครับเป็นเทปแบบนี้นะครับหรือเทปพันสายไฟก็ได้นะครับ ใช้เทปแบบนี้พันเอาไว้นะครับ ท่านใดมีท่อหดแบบเดิมก็ใช้แบบเดิมได้นะครับหาซื้อได้นะครับแต่ผมยัง หาซื้อไม่ได้นะครับผมจะพันไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะพันเพื่อปิดหัวมันไว้ด้วยนะครับปิดไว้ทุกส่วนเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ เพื่อนๆก็หาอะไรรองไว้ข้างใต้เผื่อกันมันช็อตนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับรองไว้ข้างใต้ ตัวนี้จะมีวงจรอยู่นะครับ เหมือนกับว่าเป็นวงจรชาร์จ จะลองไว้แบบนี้นะครับ ผมว่าผม บัดกรีเข้าตัวนี้เลยดีกว่านะครับเอาสองสายนี้บัดกรีเข้าเลยนะครับ ผมก็จะเอาลบ เข้าลบไปเลยนะครับ ผมจะต่อไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ จัดให้ดีก่อนนะครับ แล้วผมจะทำการพัน เทป แบบนี้พันมันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆท่านไหนหาแบบท่อหุดแบบใหญ่ๆได้ก็ ยิ่งดีนะครับ ผมจะพันไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ สองก้อน ก่อนที่จะใส่ผมจะทำการวัดแบตเตอรี่ดูนะครับ ว่าแบตเตอรี่จะมีแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่ วัดได้อยู่ที่ประมาณสาม สามโวลต์นะครับ โคมตัวนี้รับได้อยู่น่าจะ สามถึงสี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่มันลงไปเลยนะครับ ก่อนจะใส่เราต้อง ดูว่าสายมันถึงหรือเปล่านะครับ ขั้วสายนี้ผมถอดมานะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ บนบอร์ดมันเขียนจะเขียนว่า บี ที บวกกับ บี ที ลบนะครับ บี ที บวกหมายถึงขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ บี ที ลบก็หมายถึงขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เอส วี ลบก็หมายถึงอ่า เป็นขั้วของอ่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เอส วี บวกก็หมายถึงขั้วบวกของโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการบัดกรี เอ่อขั้วแบตลงไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็สายของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำตาลจะเป็นบวกนะครับ สีฟ้าจะเป็นลบนะครับ เหมือนว่าสายของผมมันจะไม่ถึงนะครับ นี่นะครับหน้าตาผมบัดกรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะประกอบทุกอย่างลงกลับเข้าไปเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทำการที่ ลองชาร์จดูก่อนนะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมมันเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ แต่ผมมีไฟ เออหลายดวงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จดูก่อน ผมจะวัดแผงดูก่อนนะครับ ตอนนี้เอ่อ ไฟชาร์จอยู่ที่ประมาณสี่โวลต์นะครับ นี่นะครับสี่โวลต์ ผมจะมาทำการต่อชาร์จดูนะครับ นี่นะครับ ไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมทำการถอดแผงดูนะครับว่าไฟติดติดหรือเปล่า นี่นะครับ ติดนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวทำการเสียบมันลงไปใหม่นะครับ นี่ครับ สถานะแบตเตอรี่ก็จะขึ้น แบบปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบทุกอย่างลงไปและไปทำการทดลองเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นกันหรือเปล่านะครับ หลังจากผมเทสทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบเก็บงานนะครับ ผมจะใช้ซิลิโคน ขาวแบบนี้นะครับ ในการ ปิด ไว้เหมือนเดิมนะครับ ซีลไว้เหมือนเดิมนะครับผมจะมาทำการประกอบดูก่อนว่า แบตเตอรี่ที่ผมใส่เข้าไปมันลงตำแหน่งหรือเปล่านะครับ โอเคครับ แบตเตอรี่ผมอยู่ใน ตำแหน่งที่ปกตินะครับ ไม่ได้ขีดขวางอะไรนะครับ ผมจะเอาซิลิโคน ไปครับไปครับ นี่ครับ ผมใช้ซิลิโคน ติดไว้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมจะทำการประประกบโคมตัวนี้มันลงไปเลยนะครับ ไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดคราบกาวคราบซิลิโคนตัวเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการติดซิลิโคนใหม่มันลงไปนะครับ จากนั้นผมจะทำการ วางกระจกมันกลับลงไปที่เดิมนะครับ ผมก็จะอัดซิลิโคนไว้รอบๆเลยนะครับ หลังจากประกอบทุกอย่างลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะมาทำการทดลองนะครับ โคมที่ผมยังไม่ได้ อัปเกรดแบตเตอรี่นะครับ จะมี ที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคราบซิลิโคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดลองชาร์จ แล้วดูว่ากลางคืนมันจะ สว่างนานกว่าตัวที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ขณะนี้เป็นเวลา สี่นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็เรามาดูแผง โซลาร์เซลล์ที่เราอัปเดตไว้นะครับ อัปเดตแบตเตอรี่นะครับ จะเห็นได้ว่าแผงที่เราอัปเดต สถานะแบตเตอรี่ สีเขียวยังเหลืออยู่อีกสามขีดนะครับ ส่วนตัวล่างหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยแกะอัปเดตนะครับ เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีกิ๊บเหล็กอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีคราบซิลิโคนที่ผมได้ทำการ อุดไว้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับสถานะแบตเตอรี่ ความสว่างก็ สว่างปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ครับขอบคุณครับ